หลุดก็ไม่เป็นไร
เอาเสื้อมา
เออ
เก่งไหนก็ไม่ได้
หลุด หลุดจะเป็น เรื่อง
เก่งออกเลย เป็นพันนะครับตาม โอ้ ก็มี ครับนี่ก็มีเยอะแยะ
ทำไมอ่ะ
นั่งเลยนั่งเลย วางสีออก สีที่ลุงสีออก จบดิ เอาลงเอา หัวเลยหัวเลย
อันนี้อาบจริงแล้วนะฮะ
เอาเอามีดละมา
บอกช้าป่วยแล้วนะ
จับตาไว้นะเข้าตา
ตาไว้ ตาตัวได้ป่ะ
ได้เลยได้เลย
จะได้รีวิวเรือนะ
เอาหน้า
จะได้
เอา
น้ำจะไหลน้ำมา ต้นมะขามก็ยัง ระวังค่ะ แกนะ ทำไมได้
น้ำลดเลย
จมูกน้อง โอ้ยเบาๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
นะ
ตาไว้
เออแสบหัว
โอ้ย
แต่โดน
ทำตะบูมานะ
เอา
โอ้ย
ลงมาตรง
โอ้ยพี่เบาๆก็ได้ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะกันไฮไลท์
อะไรแล้ว
ไฮไลท์ไฮไลท์
อะไรแล้ว
นะนะ น้ำมึงอาบกูซะดีกว่า มีอาบสามคนแล้วเนี่ย เปียกไปหมดแล้ว
สี่คน
สบู่สบู่ไม่ได้
เอาน้ำก็ให้หมดเลย
ก็มีเฮ้ยก็ อ๋ออยากให้ตัวเหลือง
ให้เหลืองอีกนะหมดแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้หายหมด
หมดยัง
เปียกทั้งตัวเลย
อย่าสั่นดิ เอาไปไหนดีนะ เอาหัวหน่อยเอาหัวหน่อย
นี่ขาวเลยนี่
เอาเด้เพลงเด้ หลับตาไว้
สบายละ
อะไรอะไร
ไฮไลท์
หมดแล้วแล้วพอพอพอ
เอาไป
หลับตาไว้หลับตาไว้
ไปเตรียมเอ็มมานั่น
เอาไปเอาเอาไปเอา
หลังน้ำเลย
เอา หลับตาหลับตา
โอ้ย
หลับตาหลับตาหลับตา
ตามเข้าไป
เอา รักแล้วจับแล้วนี่อาแทน อะไรให้หมด เปียกแล้วเปียกแล้ว ขึ้นหน่อยดิจักแหลได้ พอแล้ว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 สบู่พอแล้วนะ
โอ้
เราใส่ใจคนอ้าวดีกว่า
นี่ยังดีไม่ได้ จะโดนไม่ใช่หน่อย ลืมไป
ดูดู จะตุ้มหายไป ต้องทำขี้ไก่ไปดิ
ตั้มกับโดมตั้มกับโดมตั้มกับโดม
ตั้มโดมตั้มโดม
ตั้มโดมตั้มโดม
ไม่ได้เป็นเด็กวัดปะเนี่ย โอ้โห ประมาณเกินครึ่ง
หน้าดำเนี่ยก็ให้นะอย่าให้หน้าใจหน้ามันหน้ายาก
นาดิดยอมทุกอย่างกลัวว่า แฟนคลับเยอะตัดผมไม่พอนะดิดให้ตัดนะดิดด้วย
กล้องเสยเยอะเลยนะ
นี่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 เสยเสย
ไป น้องดำเลยเก็บเครื่องต้นเครื่องตกไว้
เราไม่รู้